กลุ่มนี้เริ่มแรกนี่เป็นมันเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือนนะเจ้ายากกันมาสมัยรุ่นป่อรุ่นแม่แล้วเจ้า แล้วกับพอช่วงหลังๆนี่รัฐบาลไปสนับสนุนจัดกลุ่มก็เลยเอาคนคนงานตีมาอยู่กับเฮาเนี่ยรวมตัวกันเป็นกลุ่มขึ้นมาเจ้า แล้วก็ยะกันมาเรื่อยๆมาตั้งกันตั้งแต่ปีสี่สามแล้วเจ้า พอมีหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็เอาส่งเข้าคัดสรร ปีแรกปีสี่หกได้สี่ดาว ต่อมาได้ระดับประเทศได้สามดาวแล้วของปีห้าสองนี่เราได้ ได้สี่ดาวเจ้า ก็ยะกันมาเรื่อยๆ ส่งถึงแต่ก่อนนี่มีออเดอร์มาเลเซียสิงคโปร์ระยะหลังๆนี่บ่บ่ค่อยมีละมีมาน้อยแต่เขาก็ผ่านคนกลางเนาะบ่ได้ส่งเอง แล้ว ที่บ้านเฮาตลาดหลักนี่ก็จะมีจตุจักรกรุงเทพนี่ก็มีจตุจักรกับสำเพ็ง ส่งชลบุรีภูเก็ตเจ้าเชียงใหม่ลำปางตลาดหลักของเฮานะแต่ก็มีมาเรื่อยๆ
มีสมาชิกกลุ่มประมาณกี่คนครับผม
สมาชิกทั้งหมดมีอยู่สิบห้าคนแต่แต่ไม่ยากประจำนี่ประจำที่หาวอนนี่มีเจ็ดคน
อืม
แต่วันนั้นก็เวียนไปเวียนมาเขาคล้ายๆเป็นอาชีพเสริมเขา
ครับ
คนที่บ่ได้ย่าให้ย่านะกับมาย่ากับเฮาตลอดเนี่ยเจ้า
ครับผมแล้วตอนนี้ อ่ายายต้องการให้ทางรัฐบาลเข้ามาช่วยอย่างกับครับตอนนี้ครับ
อยากให้มาช่วย
เรื่องของประชาสัมพันธ์เรื่อง
เจ้าประชาสัมพันธ์แล้วกะ
ครับ
ตลาดที่ว่าบางทีมาถ้าเฮานั่งอยู่ที่เก่านี่เฮารอลูกค้าเฮาจะมีลูกค้าอยู่แล้วแต่ถ้าเฮาเอาไปโชว์ที่ฮั่นที่นี่ยังมีงานยัง
ครับ อืม
เมืองทองธานีนี่ช่วยได้นักได้ลูกค้าเพิ่มหลายเจ้า
ครับ
แล้วไม่รู้มากะโบ ว่าอย่าจัดจะจัดกะโซ่ไปทุกครั้ง
อ๋อครับผมอยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยนะครับเนาะประชาสัมพันธ์
เจ้า เจ้าเจ้า
หรือว่า ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยอุดหนุนกันก่อนค่อยให้คนอื่นอุดหนุนนะยายเนาะครับ
เออใจ ใจใจเจ้าใจแต่เพราะว่าบางทีเขาบ่ฮู้จักของเฮา
<laughs> ครับ
ถ้าเวลาเย่ออกจังหวัดจังหวัดที่จัดงานตีสารกลางเอาไปห้องกับเขาเขาบ่เจียนะว่าเป็นของบ้านเฮา
อ๋อ
บางคนบ่ฮู้จะต้องเอาป้ายไปโชว์ว่าเนี่ยบ้านเฮา
อืมครับ
มันบ่มีเพราะบ้านเฮาบ่แม่นวัตถุดิบจะนี่นะเขาว่านี่หาบเจียงใหม่มาขายก้าอย่างเงี้ยแต่แต่เยส่งเขา
อืมครับก็เดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์ให้เนาะครับครับ
เนี่ยเจ้า เจ้าเจ้า อันนี้คือกองแว่นตาเจ้า ขายดีอะกองแว่นตาเนี่ย เดี๋ยว ไปเป็นวิทยากรสอนบ้านปงบ้านปงเปิ้นกะ
อืม
เปิ้นกะสนใจกันนะตังปุ้นอะ แต่ถ้างานบุปผนักเยอะกันเนี่ยคนสองคนเต็มย้ายเจ๊อย่างเงี้ยนั่งเนี่ยกัน เจ้า มาไล่เลยอะ แปด เราบ่ได้ยากแต่นั่นน่ะกะ น้องว่าน้องรอฟัง พ่อเขาไปย่ำมาตั้งแต่ละอบตนายกจ่วยประชาพักอันหยังเขาบอกว่ามีพัก มีอันหยังเจ้าให้เอาไปให้หมด
ก็ทำความสะอาด
ทำความสะอาดเหรอครับ ใจน้ำมันอย่างก็ครับ
น้ำมันร้อนสันเจ้า เจ็ดกาวที่มันแหลกออกมาเปื้อน
วันนี้จะเอาไปส่งไหนนะครับเนี่ยนี่
ส่งมาหลายพันเจ้าเดือนหนึ่งเจ้า
อ๋อ
เดือนหนึ่ง
วันหนึ่งได้กี่ชิ้นนะครับ
ร้อยห้าสิบนะเจ้า
เต็ม
แต่ได้ระดับหนึ่งใช่ไหม อ๋อนี่เหลือแต่บนเขาก็น้ำจาทายกัน
ตัวก็บอกบอกแค่ที่มันนั่นจะแย่บอกตัว
บรรจุไปถ้าลุงบอกได้มีไผ่ขายนะลุงหิ้วไปวางฝากเขาก็ได้ทั้งวันนะน้องกะว่าน่ะ เขาพวกเขาต้องเดินงานลงมา
จับ
บางรอย
แย่นางไหนแย่
<laughs> ครับ
ปลูกเอามาขาย
ครับ
ปลูกแล้วมาขายเข้ากลุ่มกัน
แกนตีบดีเอาขว้างหมอน
อ๋อ
เอานั่นที่พอแกนตีบดี ที่มันมีห้อยอย่างดำๆน้อยก็เอาขว้างเจ้า
ครับ อ๋อ ถ้าผมใส่ถุงมือนี่ห้อนไปนั่นนะครับป้าเนาะ
ห่อนทำใจ
ถ้าบ้านมันบ่หอม ใช้ขี้เถ้าปก วิธีคั่วก็แยกเม็ดแยกเปลือกเจ้า
<laughs> อืม
อ่าแล้วก็คั่ว